ครับวันนี้หงมู่ไทยแลนด์พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอท่าตูมนะครับจังหวัดสุรินทร์นะฮะเรามาดูแปลงปลูกไม้ฮวงหัวลี่นะครับไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนนะครับแล้วตลาดเวียดนาม อันนี้เป็นความหวังใหม่ของเกษตรกรนะครับ ที่เราปลูกมาตรงเนี้ยโหสวยงามมากนะครับ ตอนนี้ ความสูงก็อยู่ที่ประมาณสัก 3-4 เมตรแล้วครับ 3-4 เมตรนี่เมื่อก่อนให้สูงกว่านี้ใช่ไหมฮะ
ครับผม
อันนี้เจ้าของสวนใช่ไหมครับรบกวนแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับ ผมอาจารย์บุณหลายนามวงศาครับ
ครับ อันนี้อยู่หมู่บ้านอะไรฮะตำบลอะไร
อยู่บ้าน หนองแสงหมู่3ตำบลบัวโคกอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ครับ
ครับท่าตูมสุรินทร์ปลูกไปแล้วกี่ต้นครับ
อยู่นี้100 กว่าต้นอยู่แปลงนี้แต่ทั้งหมดผมปลูกไป600 กว่าต้นครับ
หนองบัวลำพูด้วย
ครับหนองบัวลำพูครับ
นะครับ600 กว่าต้น ท่านผู้ชมครับ600กว่าต้นเนี่ยราคาประกันขั้นต่ำนะครับต้นละ 10,000 บาทท่านผู้ชมแล้วก็ ผลตอบแทนนะครับที่จะได้เนี่ยอย่างน้อยๆนะครับขั้นต่ำนะต้องพูดถึงขั้นต่ำก่อนนะครับว่าต้นละ 10,000 บาทนะครับที่ทางหงมู่เวียดนามในประเทศเวียดนามและทางหงมู่ไชน่าในประเทศจีนเนี่ยเขาตั้งราคาแล้วก็คือเขา ซื้อขายกันตั้งแต่ที่นู่นนะครับขั้นต่ำสุดก็ต้นละหมื่นนะในระยะเวลาแค่10 ปีท่านผู้ชม10 ปีนะครับ10 ปีใน10 ปีเนี่ยต้นละหมื่นบาทก็ถ้า600กว่าต้นก็ประมาณ6 ล้านบาท6 ล้านบาทเนี่ยเป็น ขั้นต่ำนะฮะแต่ถ้าเราปลูกได้โตกว่านั้นเนื้อไม้เยอะกว่านั้นเขาชั่งเป็นกิโล
ครับผม ครับผม
ต้นหนึ่งจะได้ประมาณสัก 20-40 กิโลนะครับ กิโลละ500ก็ตกประมาณ 10,000 ถึง 20,000 บาทต่อต้นแล้วถ้าเราตีหมื่นหนึ่งต่ำสุดเลยก็อยู่ประมาณ6 ล้าน ท่านผู้ชมครับต้นละ2 ล้านบาทเนี่ยเราก็เคยไปกอดมาแล้วนะครับอยู่ที่ประเทศเวียดนามนะฮะต้นอายุ17 ปี อยากจะให้อีกท่านหนึ่งนะครับแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผมดรพิเชษฐ์พงษ์โคตรทองครับอยู่ที่อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
สุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
สุวรรณภูมิครับ
ใกล้ไหมครับใกล้ที่นี่ไหม
ห่างไปประมาณสัก50 กิโล
50 กิโลก็ถือว่าใกล้นะท่านผู้ชม ก็เป็นทีมงานที่นี่นะครับท่านดร.พิเชษฐ์พงษ์เนี่ยมีโอกาสได้ไปที่ประเทศเวียดนามร่วมกับหงมู่ไทยแลนด์นะครับหงมู่ไทยแลนด์เนี่ยเราพาเกษตรกรไปหลายชุดแล้วนะครับท่านผู้ชมหลายชุดละที่ไปดูตลาดในประเทศเวียดนามนะครับแล้วก็ไปดูตลาดในประเทศจีนดูโรงงานเฟอร์นิเจอร์ในประเทศเวียดนามเป็นยังไงครับท่านพิเชษพงศ์พูดถึงไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยในประเทศเวียดนามเนี่ยมันสร้างเงินสร้างอาชีพให้คนเวียดนามได้จริงหรือเปล่า
เป็นสิ่งที่คือว่าเป็นเรื่องมหัศจรรย์สำหรับผมเองนะเพราะว่าไปดูตลาด ในการรับซื้อแล้วก็ไปดู ที่ชาวบ้านเขาปลูกกันว่าเป็นต้นไม้ที่มีราคาแพงซื้อกันในราคาที่แพงมากต้นละ400,000 500,000ต้นละ2 ล้าน3 ล้านนี่มันเป็นเรื่องเป็นจริงไม่ใช่เป็นเรื่องเพ้อฝันไม่ใช่คุณโต้งมาพูดแล้วเพื่อจะจำหน่ายกล้าที่จริงท่านพาไปดูไปเห็นของจริงครับผมก็เลยตัดสินใจว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เป็นไปได้สูงมากครับใครมี ใครมีเนื้อที่ใครมีแปลงที่ดินที่ว่างเปล่าหรือปลูกเสริมเข้าไปกับพืชอื่นที่ท่านมี ให้รีบปลูกครับปลูกก่อนรวยก่อนปลูกก่อนได้ขายก่อนปลูกทีหลังได้ขายทีหลังถ้าไม่ปลูกก็ไม่ได้ขายนะครับไม่มีเงิน
ครับสิ่งที่แพงที่สุดคือโอกาสนะฮะท่านผู้ชมสิ่งที่แพงที่สุดคือโอกาสและที่ท่านเห็นอยู่ในมือผมเนี่ยโอกาสเนี่ยดีๆถ้ามันหลุดลอยไปแล้วมันก็หลุดลอยนะครับโอกาสมันก็เหมือนเป็นไอติมนะฮะเหมือนไอติม
ไม่กินมาลาย
เปรียบเทียบกับไอติมนะเห็นท่านพูดนะพูดถึงไอติมนี่เห็นภาพเลย ถ้าไม่รีบกินมันก็ละลาย
ละลายโอกาสก็หาย
โอกาสดีๆไม่ได้มีบ่อยๆนะครับท่านผู้ชมโอกาสดีๆก็คือเราปลูกไว้เนี่ยเห็นคุณสายสุดานะครับแล้วก็หลายๆท่านพ่อเลี้ยงคิดอย่างนี้นะครับ หลายๆท่านพ่อเลี้ยงสีทนนะฮะหลายๆท่านที่ปลูกไปแล้วเนี่ยปลูกมา5ปี6ปีท่านผู้ชม5ปี6ปีเขาเหลือเวลาอีกแค่4ปี4ปีก็คือเกินครึ่งทางละ10 ปีมันจะขายได้
คนเรื่องคิดผมก็ไปดูสวนนั่นแล้ว
ครับ พ่อเลี้ยงคิดนี่ 12,000 ต้นนะ 12,000 ต้นท่านผู้ชมตกประมาณ120ล้านบาท120ล้านบาทเนี่ยไม่ใช่เรื่องธรรมดานะครับเป็นเรื่องที่มันยิ่งใหญ่มากนะเกษตรกรนี่สามารถที่จะสร้างเงินได้เองในพื้นที่ของตัวเองท่านผู้ชมคุณอาจารย์บุญหลาย
ครับ
ที่ปลูกมาเนี่ยถามว่าถึงทุกวันเนี่ยมีความมั่นใจไหมมั่นใจมากขึ้นไหมครับ
ผมมั่นใจมาตลอดนี่ครับถ้าเกษตรกรจะปลูกไม่ใช่พยุงหลวงโลกครับที่เจ้าของบริษัทมา ถึงหมู่บ้านผมเลยนะครับ
ตามทุกท้องที่ทุกจังหวัด
ทุกท้องที่ไม่ว่าแต่ของผมถ้าใครสนใจอย่าไปลวนเลหาว่าพยุงลวงโลก ไม่ใช่ครับนี่คือของจริงคุณโต้งมาถึงสวนถึงไร่ใครปลูกคุณโต้งก็ไปครับขอให้มั่นใจอย่างผมนี่1,000,000%แล้วครับต่อไปผมจะเป็นเศรษฐีคนใหม่
ถามว่าคนที่ปลูกต้นคนที่ขายต้นไม้เนี่ยมีใครบ้างที่ขายต้นไม้แล้วตามต้นไม้ตัวเองอ่ะไม่มีครับ มีคนนี้แหละคนเดียวผมเชื่อมั่นเลยมีคนเดียวในประเทศไทยเนี่ย
เอาแล้วต้นกระท่อมที่เขาส่งเสริมปลูกนี่เขามาดูบ้างไหมฮะเขาบอกว่าเขาจะมาซื้อใบซื้ออะไรเนี่ยตกลงซื้อไหม
ผมลงไปเกือบ400-500 ต้นเดี๋ยวนี้ไม่เห็นชื่อมันอยู่ไหนวะเสียเงินได้แล้วก็ทิ้งแล้วต้นไม้ทิ้งแล้ว
เอา
ลอยแล้ว
แล้วถ้าซื้อต้นกล้าปลูกแล้วไม่มีใครมาซื้ออย่างนี้เสียหายไหมครับ
เสียหายนะครับ
พยุงไทยโดนตัดไปทุกวันนะฮะ ทุกวันเลย ลักลอบกันตลอดถ้ามันไม่แพงจริงไม่ดีจริง 20-30 ปีเขาจะเรียกว่าเป็นไม้กระแสได้ไหมคำว่าไม้กระแสนี่มันต้องวูบว่าแป๊บเดียวเนาะ
ใช่ใช่ใช่
มันดังแค่ไม่นานอย่างกระท่อมเงี้ยดังมาเอาจริงถึงปีไหมถึงปีไหมที่ดังขึ้นมาดังแบบปลูกแล้วมีบริษัทรับซื้อแน่นอน
ตามตัวไม่เจอแล้วครับ
ตอนนี้โรงงานอยู่ที่ไหนคนที่ส่งเสริมปลูกอยู่ที่ไหน
<laughs> ยังไม่รู้เลย
เรียบร้อย
มาซื้อนะครับมาซื้อนะมาซื้อนะเพราะว่าเกษตรกรลงทุนไปแล้วเสียเงินนะครับมาซื้อบ้างนะเพราะว่าสงสารเกษตรกรนะครับผู้ปลูก <coughs> ก็ไม่ใช่ว่าเราก็หาพืชอย่างอื่นมาอีกหาพืชอย่างอื่นมาอีกมันหลายอย่างก็ต้องมั่นใจนะครับในแนวทางของตัวเองหงมู่ไทยแลนด์เนี่ยส่งเสริมให้ปลูกไม้ฮวงหัวลี่และทุกวันนี้ยังตามอยู่ตามเพราะอะไรเอาจริงๆนะครับบริษัทหงมู่ไทยแลนด์กับบริษัทหงมู่เวียดนามแล้วก็หงมู่ไชน่าเราทำ MOU กันนะครับ คือตลาดหงมู่เวียดนามกับหงมู่ไชน่าเนี่ยพร้อมที่จะซื้อวันนี้เลย ถ้าท่านมีไม้วันนี้ผมซื้อวันนี้จริงๆแล้วก็โทรไปตอนนี้กลางรายการก็ได้นะครับโทรไปเลยบอกหงมู่เวียดนามว่าตอนนี้มีไม้อยู่ในสวนเนี่ยต้นโตขนาดได้ขนาดแล้ว10 นิ้วนะครับ10 นิ้วแบบนี้ปลูกมา10 ปีแล้ว เขาบินมาดูเลยแล้วเขามาต่อรองราคากับอาจารย์บุญหลายเรียบร้อยปุ๊บ
ครับผม
ราคาสมมติเขาให้สวนนี้4 ล้านบาทถ้าจะขายถ้าอาจารย์บุญหลายบอกขายรับเงินสดกันไปเลยแล้วก็เขาก็ขุดไปเลย
ครับผม
ถ้ายังไม่ขาย เขาก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเขาก็มาหาสวนอื่นอีกมันมีหลายๆสวนคือการค้าเกิดขึ้นแน่นอนท่านผู้ชมส่วนนี้จุดนี้เนี่ยคนที่ไปซื้อกับหงมู่เวียดนามมาแล้วเนี่ยไปแซะกับพี่ไม้มาแล้วเนี่ยหงมู่เวียดนามซื้อจริงนะครับอยู่ในประเทศเวียดนามเลยพาไปดูเพราะเวียดนามเขาปลูกมาก่อนเราคนที่จะยืนยันเรื่องนี้ได้คือดร.พิเชษฐ์พงศ์เขาซื้อจริงไหม
ซื้อจริงครับซื้อจริงปันที่ไปดูก็มีตลาดมีชาวจีนมาซื้อ
ไป แซะไม้ช่วยเขาด้วย
ไปแซ่ไม้ช่วยเขาด้วยไปขุดไปดูแลในการที่เขาทำต้นไม้ที่เขาปลูกเอาไว้เนี่ยตั้งแต่ตัด เอาตัดทั้งรากเลยเนาะแต่แล้วก็ปอกทะเลาะเปลือกออกเอาแต่แก่นนะครับก็ชั่งน้ำหนักก็คิดเงินกันไม่เห็นในขนาดนั้นแต่ว่ามั่นใจนะมั่นใจว่าเป็นต้นไม้ที่มี ราคาแพงแล้วก็ เชื่อมั่นได้ว่าคนที่ตัดสินใจปลูกนั้นตัดสินใจถูกแล้วครับ
ถ้าจะหลอกขายต้นกล้านะวันนี้ผมไม่มาหรอกขายไปแล้วนี่ ต้นกล้าผมขายไปแล้วเนาะ
ครับผม
ขายไปแล้วจะมาหลอกทำไมจะตามมาทำไมให้มันเหนื่อยเสียค่าน้ำมันรถ
ไอ้พวกที่ว่าพยุงลวงโลกขอให้หยุดซะ ตอนนี้คือเป็นจริงแล้วคุณโต้ง ไปทุกสวนไม่มีใครหรอกที่จะตามต้นไม้ของตัวเองกระท่อมก้านแดงไม่มีใครมาตามเลยครับ <laughs> หลอกกันไปอันนั้นพวกนั้นคุยได้เลยว่าเขาถูกหลอกแต่ว่าสำหรับหงมู่ไทยแลนด์ต้นไม้ห่วงหัวลี่หรือพยุงไหหลำนี่ของจริงครับ1,000,000%ถ้าใครอยากมาดูบ้านผมได้เลยครับบ้านหนองแสงตำบลบัวโคกอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ครับ
ครับขอเบอร์โทรครับอาจารย์บุญหลาย
0986177701ครับ
อันนี้คือสอบถามท่านอาจารย์บุญหลายได้เลยนะครับว่ามันมีจริงไหมมันปลูกแล้วบริษัทมาดูจริงไหมแล้วเขาซื้อจริงไหมนะครับบอกท่านผู้ชมนะว่าต้นกล้าทุกต้นเนี่ยขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตรนะครับท่านผู้ชมมีเอกสารคุณบุญหลายมีเอกสารใช่ไหมฮะ
ครับ มีครับผม
เอกสารตัวนี้ไม่ได้ว่าใครมาเซ็นเองนะใครมาออกให้นะเขียนเป็นลายมือไม่มีนะครับอันนี้เป็นเอกสารทางราชการเป็นตาคุดนะครับเนี่ยเอกสารใบสำคัญการขึ้นทะเบียนแปลงเพาะนะครับสถานที่เพาะเลี้ยงพันธุ์พืชอนุรักษ์ใบสำคัญออกให้กับบริษัทหงมู่ไทยแลนด์ แล้วบริษัทหงมู่ไทยแลนด์คือเจ้าของต้นพันธุ์ต้นนี้นะครับต้นพันธุ์ต้นนี้ทั้งหมดเนี่ยใช่ทั้งหมด ทำไมต้องมีใบนี้เพราะเวลาส่งออกมันจำเป็นต้องใช้ใบนี้
ครับผม
ถ้าเราไม่ได้ขึ้นทะเบียนกับทางราชการตั้งแต่แรกมันส่งออกไม่ได้จะมาขึ้นทีหลังได้ไหมขึ้นไม่ได้นะครับท่านผู้ชมมั่วนะขึ้นทีหลังนี่คือไม่มีทางได้แน่นอนอันนี้เป็นกฎหมายนะครับเราต้องเข้าใจกฎหมายเราอยู่ในประเทศไทยเราก็ต้องเข้าใจกฎหมายไทย แล้วก็ต้องทำตามกฎหมายไทยด้วยนะครับ เราจะพูดไม่ได้ว่า ผมไม่เกี่ยวกับใครผมไม่เกี่ยวกับกฎหมายปลูกไปก่อนหากล้าเถื่อนที่ไหนมาปลูกก็ได้ปลูกไปแล้ว ก็แล้วแต่จะได้ขายไม่ได้ขายอันนั้นชีวิตคุณนี่แบบโอ้โหเสี่ยงมากเสี่ยงกับการที่มันขาดทุนมันเจ๊งอ่ะเพราะว่าที่ผ่านมาเกษตรกรไทยเป็นแบบนั้นกลัวไหมครับอาจารย์บุญหลาย
ผมไม่กลัวครับผมมี
<laughs> มันอยู่นี่แล้ว
เอกสารเรียบร้อยถ้าเป็นของปลอมอ่ะ ไม่ว่าตัดไปขายหรอกแค่มาปลูกก็มีตำรวจมากวนแล้วครับนี่คือกฎหมายของเขาคุ้มครองต้นไม้นี่คือคุณโต้งวิ่งทุกหน่วยงานมาแล้วครับเป็น
ครับ ครับ
ของแท้แน่นอนครับ
ครับผมขอบคุณท่านอาจารย์บุญหลายดร.พิเชษพงศ์ถ้ามีใครสนใจต้นกล้าเนี่ยดร.พิเชษพงศ์นี่ก็เป็นตัวแทนของ หงมู่นะ
ใช่
ตัวแทนของหงมู่ท่านพิเชษพงศ์มีเอกสารเป๊ะทุกต้น
มีทุกต้นครับ
ส่งออกได้ทุกต้นมั่นใจ 100%
ส่งออกมั่นใจ 100%
ครับผมขอเบอร์โทร
ครับ 093-374-8589 ครับ
ครับดร.พิเชษพงศ์จะดูแลนะครับแถวตั้งแต่101ไร่ลงมาเลยนะฮะ โคราชสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษได้หมดแถวๆนี้นะครับได้หมดเลยแล้วปลูกแล้วเนี่ยนะครับดร.พิเชษพงศ์ก็จะให้คำแนะนำตลอดว่าการปลูกยังไงการดูแลรักษาการเจริญเติบโตทุกอย่างแม้แต่ตอนขายไม้ตอนขึ้นทะเบียนทุกอย่างดร.พิเชษพงศ์อยู่ตรงนี้ท่านผู้ชมเป็นทีมงานของบริษัทหงมู่นี่แหละที่ฝังตัวอยู่ในพื้นที่นี่เลยนะครับ อยู่กับคนพื้นที่เนี่ยท่านไม่ต้องห่วงหรอกว่ากลัวจะไม่มีใครซื้อใครขายนะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่กรุณาติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ